ถ้าใครกลัวนะ มาด้วยนะครับวันนี้กับผม GameSleek Channel แล้วก็ไม่ได้เจอกันนานเลยเพราะว่า ผม ไม่มีคลิปลงอะเนาะก็เลยลงคลิปแอนิเมชันไปก่อน คลิปนี้จะทำอะไรก็เหมือนเดิมนะต้นคลิป นะ ตอนนี้ผมมี skin ทำเองละ ตอนนี้ อ่ะ คืออันเนี้ย วันนี้ผมจะมาสอนสร้างตามต้นคลิปเลยคือ มันจะเรียกว่าอะไรดีผมก็ไม่รู้นะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มสอนกันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะฮะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มสอนสร้างเลยดีกว่าอย่างแรกต้องเตรียมนะบล็อกไม้จำนวนมากหรือน้อยก็ได้นะบล็อกอะไรก็ได้นะต่อขึ้นไป สูงจะเท่าไหร่ก็ได้นะแต่ต้องมากกว่า10ผมจะต่อสูงเลย อ่ะประมาณนี้หรือทุกคนจะใช้นั่งร้านก็ได้นะอะไรก็ได้ที่มันต่อขึ้นมาด้านบนได้ ถ้าทุกคนใช้แล้วก็ต่อ ออกมานะ ออกมา ทำเป็นบันไดทางขึ้นสักหน่อยนะฮะนะ ทำเป็นบันไดทางขึ้นสักหน่อย แล้วก็วางตามผมเลย วางต่อ มันก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะฮะถ้าทุกคนใช้นั่งร้านก็จะต่อขึ้นมาด้านบนนะหรือว่า บางคนใช้บันไดนะฮะแต่ของผมใช้อันนี้นะ ไม่รู้เหมือนกันทำไมต้องเป็นหานี่โอ๊ยวางผิด แต่ผมรู้สึกผูกพันกับไอ้พืชอันนี้มากเลยเนี่ย ไม่รู้ทำไมแต่ผมชอบใช้มันมากเลยตอนปีนบันได โอเค จะได้ประมาณนี้แล้วเราจะขึ้นก็ หรือทุกคนจะใช้อะไรก็ได้นะขึ้นไปด้านบนได้อ่ะ ต่อไปนะฮะ กี่วิแล้ว2 ที ให้เรามันจะจบไวไปไหมเนี่ย เอารั้วมานะฮะกั้นไว้อย่างนี้นะกั้นอย่างนี้เลย เอาก็เอาสแลบนะเอ้ยไม่ใช่สแลบดีอันนี้เขาเรียกอะไร รีช trapdoor นะเอา trapdoor อันไหนก็ได้นะมาวาง อ่ะ เราจะได้ประมาณนี้ และให้เราต่อรั้วไปด้านหน้านะแต่ของผมหรือทุกคนจะทำตามผมก็ได้นะ อันนี้เป็นสูตรที่ผมทำนะอันนี้เป็นสูตรนะ นี้ ผมใช้ ในการต่อบล็อกกลางอากาศนะ ผมจะสอนวิธีต่อบล็อกกลางอากาศเลย อันนี้ทุกคนเห็นแสงไหมแต่ทุกคนเป็นขอบขอบสีดำอะให้สังเกตขอบดำๆให้ดีมันจะดูยากหน่อย ให้เราไปชี้ไปอากาศนะแล้วก็หามุมดีๆนะ ถ้าเราชี้ไปตรงอากาศปุ๊บแล้วบล็อกด้านล่างด้านหลังของเราเนี่ยไอ้บล็อกตัวเนี้ย บล็อกตรงเนี้ยมันเรืองแสงนะแปลว่านั้นทำได้นะมันก็จะต่อบล็อกกลางอากาศได้ ต้องฝึกไปเรื่อยๆนะแต่ของผมยังไม่ค่อยถนัดนะ เมื่อผมรู้สูตรแล้วผมก็มาสอนต่อเลย จะยาวเท่าไหร่ก็ได้นะตามความต้องการของการขนส่งของคุณเลย แล้วก็วางรั้วต่อไปอันนี้เป็นสูตรของผมนะ มันเร็วดีนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นในครีเอทีฟก็จะประมาณนี้แหละ ถ้าเป็นใน Survival มันทำไม่ได้เอ้ยทำได้ดิ Survival แต่ว่าถ้าตกแล้วมีโอกาสตายนะถ้าสร้างสูง แล้วขึ้นมายากด้วยมัน แนะนำให้ค่อยๆต่อรั้วไปดีกว่าแต่อันนี้ผมได้นะ แนะนำนะ ต่อไปอย่างนี้สำหรับคนที่ทำแบบผมนะ ให้เราเอาบล็อกไม้ออก ในเวอร์ชัน Bedrock มันขุดเร็วอยู่แล้วไม่ต้องห่วง ต่อไปนะเราเตรียมน้ำมา วางไว้ประมาณนี้ นะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะ game mode 0ให้ดู รอแป๊บ โอเคนะเดี๋ยวผมจะ game mode 0ให้ดู Game mode สิ อันนี้ ดูนะฮะดูไว้นะ เอาละไปแล้วฮะ เอาใหม่นะเอาใหม่เอาใหม่ ให้ทุกคนมองด้านบนนะฮะ อย่ามองด้านล่างนะถ้ามองด้านล่างจะตกแบบผมนะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่ ทุกคนค้าง มาละ ให้มองด้านล่างนะแต่ถ้าใครกลัวตกก็ปิดไว้ก่อนนะแล้วก็ค่อยไป ถ้าใครกลัวนะ นี่เป็นไงฮะเป็นไงฮะโคตรเจ๋ง เป็นไงนะมันก็เป็นการขนส่งอย่างหนึ่งนะ ถ้าทำสั้นไปก็จะตกมาตายอย่างนี้นะ หรือไม่งั้นถ้าทุกคนกันไม่ให้ตกนะฮะแบบ มันจะไม่ให้มันตกอ่ะ ทุกคนแบบกลัวตกใช่ไหม ให้วางโต๊ะบล็อกต่อลงมาด้านล่างนะ ถ้าทุกคนกลัวตกนะ แต่ผมเริ่มใช้ไปละ ให้มองขึ้นด้านบนแล้วก็พยายามอย่าออกจากนอกรั้วนะ เพราะเราออกนอกรั้วปุ๊บเราก็ มีสิทธิ์ที่จะตกลงไปได้นะ แล้วก็ห้ามมองลงล่างเด็ดขาดนะฮะ อ่ะ มานี่ อันนี้คือเทคนิคแบบไม่ตกเลยนะ แต่สามารถมองทางข้างหน้าได้ ผมแนะนำนะ ใครที่ฝึกทำก็ทำแบบนี้ไปก่อน นะฮะ ชิบ อันนี้มันจะต้องได้อยู่ละ เห็นไหม มันต้องได้อยู่ละ เพราะด้านบนมันมีอยู่บล็อกเดียวไง แต่แค่คุมให้ดีนะ อย่าให้มันตกก็พอ อ่ะ แต่ถ้าวางบล็อกไว้ด้านล่างด้วยก็จะไปมาไปกลับได้นะ จริงๆอ่ะ จะเปลี่ยนรั้วให้เป็นบล็อกไม้ก็ได้ ผมไม่รู้หรือเปล่านะ ถ้าเปลี่ยนเป็นบล็อกไม้เดี๋ยวผมลอง เปลี่ยนเป็นบล็อกไม้ดูนะ โอเค ผมจะลองเปลี่ยนรั้วเป็นบล็อกไม้ดู ว่าจะได้หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงฮะ ในมือถือ Pocket Edition เอ้ย ในมือถือเวอร์ชัน Bedrock นะ มันถ้าเกิดว่าเราขุดเนี่ย มันเร็วกว่าคอมอยู่แล้วนะ มันเร็วกว่าเวอร์ชัน Java ยังไงฮะ เดี๋ยวดิ Java มันไม่เร็วเท่านี้นะ ดูดิ โคตรเร็วอะ ผมจะลองใช้เป็นบล็อกแทนนะ ใช้สูตร ต่อบล็อกกลางอากาศ เราตก แค่มือแล้วเดี๋ยวผมทำเซตแป๊บนึง ตก ขออภัยนะ ขออภัย อันนี้ผมถ้าเกิดว่า ผมอัดคลิปหนึ่งผมทำไม่ค่อยเก่งเลยว่ะ ตก ลองดู อันนี้สำหรับคนที่ขี้เกียจครับรั้วนะ แบบ มีบล็อกไม้เยอะอยู่แล้วไม่อยากเสียไม้เอาใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะ แต่ผมแนะนำให้เป็นรั้วมากกว่า เพราะผมไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวลองดูก่อน โอเคนะ เป็นบล็อกไม้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ จะใช้บล็อกอะไรก็ได้นะ กดลงก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ติดแงก ขออภัยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบเป็นเพียงเท่า นี่หมูนี่ไม่ขัดใจจังวะ นี่ยังมาให้ฆ่าสักดีเถอะ โอเค ผมว่าคลิปนี้ก็คงจะต้องจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะ บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ โอ้ หายหมดเลย